MG IM6 ติดม่านไฟฟ้าแบบนี้จะหลุดประกันไหมแล้วสายมันจะระโยงระยางเกะกะลูกกระตาไหมการติดม่านไฟฟ้าไม่หลุดประกันนะครับผมเพราะว่าเราใช้การต่อกับที่จุดบุหรี่ด้านหลังครับสายเนียนกิ๊บครับผมในห้องโดยสารวิธีการใช้งานง่ายๆครับถ้าจะเปิดก็กดไปข้างหลัง ถ้าจะปิดก็กดมาข้างหน้า แค่นั้นเลยครับผมเราไม่ใช้เนี่ยเราควรจะให้มันอยู่ตรงกลาง ข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับ ขอบม่านตรงนี้ครับลูกค้าสังเกตไหมขอบม่านตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่มาดูให้ดีตอนช่างติดอะครับผมบางทีอะเขาอาจจะเผลอทำขอบม่านตรงนี้ มาบังนิดเดียวแค่นิดเดียวก็ไม่ได้นะมาบังตรงที่แขวนผ้าตรงนี้ของเรานะครับมันจะทำให้ที่แขวนตรงนี้มันเปิดไม่ได้แต่ถ้าซื้อกับเซลล์นี้นะครับเซลล์นิคดูแลให้ทุกขั้นตอนครับอย่างเช่นคันนี้ครับผมก่อนติดตั้งเซลล์นิคก็ต้องมาดูแลให้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือตัวขอบม่านตัวนี้มันจะมาบังลำโพงด้านหลังแบบนี้นะ นี่ซึ่งถามว่ามีผลกับเสียงไหมเซลล์นิคบอกเลยว่าไม่มีผลกับเสียงครับผมยังได้เสียงที่ดีของลำโพง 20 ตัวเหมือนเดิมครับตัวม่านนะครับรับประกัน 1 ปีครับผมใครสนใจ MG IM6 นะครับตอนนี้มีส่วนลดอยู่ 100,000 บาทด้วยโทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ครับ 0837835529 หรือใครซื้อไปแล้วอยากติดตั้งม่านเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาหาเซลล์นิคได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับลองเคาะจอ 2 ทีดูครับผมหรือปัดขวานะครับเพื่อเข้าไปดูโปรไฟล์และคลิปอื่นๆของเซลล์นิคนะครับผม